สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับรายการคิวโก้นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับเกม PUBG มือถือนั่นเอง เฮ้ย วันนี้มีคนขอเข้าร่วมทีมครับ โอเค ก็กลับกันมาอีกแล้วครับสำหรับPUBG มือถือนะครับผมวันนี้เราก็แต่งตัวดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น จาก part ก่อนๆเราไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยนะวันนี้เรา <laughs> ก็ มีของมากขึ้นครับเพราะว่าเรานั้นได้ของจากการเลื่อนยศมาเนาะโอเค ทีนี้รอเพื่อนกดนะครับ มันจะเล่นไหมเนี่ย มัน แต่งตัวมั้ง ไม่เอาอ่ะไม่อยากเรียกใครละรอช้า ขี้เกียจรอครับไปลุยเลยเริ่มเกมโอ้ วันนี้ก็ไป เข้าเดือนธันวาแล้วนะครับ10 ธันวา เป็นไงบ้างทุกคน ใกล้จะถึงปีใหม่กันละทุกคนดูแลสุขภาพกันหรือยังครับ นะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเสื้อกันหนาวก็หยิบมาใส่เนาะ โอเคเรื่องเลย เดี๋ยวดูซิว่าจะมีคนไทยหรือเปล่าโอ้ย ผมลองเล่นไปแล้วครับเมื่อกี้ก็ วอร์มดู ปรากฏว่าก็ตายไป ตายทั้งคู่นั่นแหละ ตายทั้งสองครั้ง <sighs> เหนื่อยไหมครับทุกคนครับ เศรษฐกิจจะแย่อย่างนี้ โรคระบาดก็เยอะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาด้วยอย่าลืมนะครับผมใส่แมสดีๆนะครับอ้าวแมปไม่โหลด ไหนลงไหนดี ผมอยากลงนี่ทุกคนมันจะเป็น
Я
หลุมอ่ะ
не
มันจะเป็นหลุมเว้ย
Она еще не успела.
ตรงนี้มันจะเป็นหลุม ผมจะไปลงตรงนั้น
Все,
ผมอยากไปลง เอ้าผมใส่หมวกมาด้วยหมวกไปไหนวะ ผมใส่หมวกมาด้วยเมื่อกี้ผมเซ็ตหมวกมาด้วยนะ เราติดตามนะครับผมจะไป เล่นเดี่ยวมั่งเบื่อละ เอาลงกับเบอร์3ก็ได้ จะลงที่ไหนก็ไม่รู้ เครื่องหมายออกแล้วกัน โอเคตัวนี้ลงกัน2คนนะครับผม ลงไหนวะเนี่ยโอ้ชิต มึงโอ้ ตาย ตายเฮียอย่างเงี้ยตาย บอกเลย ตายเอาสู้เต็มที่ทุกคน วิ่งวิ่งโอ้โหเอาแมปเพิ่งโหลด เก็บปืนเก็บปืนไม่มีปืนครับ ไม่มีปืนแย่แล้ว แย่แล้ว ได้ปืนมาแล้วครับผม โอเคโอเคโอเคจะตื่นเต้นกับมันนะอย่าเพิ่งตื่นเต้นกับมัน ไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากหรอกผม no scope ไว้ก่อน ไม่มีอะไรเลยอะ เงียบจังวะ คนลงเยอะไม่ใช่เหรอวะ อุ้ยปืนลั่น แย่แล้วเปิดตำแหน่ง โอเคโอเค มีเสียงปืนแล้วนะครับผม มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ตอนนี้เราเหมือนจะ ลงด้วยกันหมดนะ เฮ้ย มีป่าวะ อยากยิงอะครับ อยู่ไหนวะ อุ้ย เสียงปืนโคตรเยอะเลย เฮ้ย โอ้เช็ดโอ้ยช่วยช่วยช่วยอ่ะโอ้ช่วย แต่พวกมันอยู่ประเทศเดียวกันหมดเลยวะ ไม่กูอยู่คนไทยคนเดียววะ ทำไมวะคนไทยไม่ชอบเล่นเหรอ หรือเบื่อกันแล้ว
ဘယ်ဒီကောင်နေဘလို့ဆင်းလဲမသိဘူးဘလို့ဆင်းကြအောင်မြန်လိုက်တာ
โอ้ทำไมมันต้องโทษโอ้โห
နံပါတ်2တော့အပေါ်တီးရောက်နေ
แล้วมึงก็ลงที่เดียวกัน มันจะมีปืนให้มึงไหมล่ะ เฮ้ยมึงนี่ ไปแล้วแม่ง ตายตายซะสัตว์ มันจะมีปืนตรงไหนเฮ้ยมึงพากูลงที่แบบนี้ เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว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 
ဘယ်မဝင်နဲ့နော်ဟဲ့
เร็วเร็วคว้าเร็วคว้าเร็วคว้าเร็วนั่งก่อน นั่งก่อนมองซ้ายมองขวาก่อน กูเสียชิบหายเลยวะลองเล่น safe ดูแล้วกันนะ กูก็เบื่อแล้วตายอะไรนักหนาวะ เฮ้ย
လာလာဟိုတနမရသေးလို့ဘလို့
จะโผล่หัวไปนะมันเห็นนะ
ဟိုကနောက်ပါ ကျွန်တော်ဆရာ UMP 4လိုက်ဟို UMP 4
โอ้พม่าล้วนๆเลยทุกคน
ဦးစီးလာယူလို့
พม่าล้วนๆอ่ะ
ဒါပေမဲ့ ရှော့ဝိုင်းနဲ့စပြပါမလားကျွန်တော်ဆရာဦးစီးလာယူလိုက်
มันตี้เดียวกันแน่ๆเลย มันคุยกันอย่างเงี้ย พวกมันน่าจะเป็นเพื่อนกันนะครับ
လိုက်ရှာနေတယ်
ไอ้สามตัวเนี้ย แต่เมื่อกี้ลงเยอะมาก กูจำได้เมื่อกี้แม่งลงเยอะมาก
ဘလို့ တော့တော့
ကောယူ လာနော်
ဝင်မယ်ဝင်မယ်ဝင်မယ်
เงียบๆสิกูจะฟังเสียงเท้า กูว่ากูไปดีกว่าวะ เชี่ยอยู่ไม่ได้ละ อยู่ไม่ได้ละ
ဒါပါမြတ်သေးဗျာဒီမှာတော့
เลี่ยงการปะทะ เฮ้ย
မလို့အစိုး
โอ้ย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 ช่วยด้วยไอ้เหี้ยโอ้เอาอีกแล้ว
အဆွဲရဘလို့
กูก็เป็นซะอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยโอ้โหแตกหมดตี้
ဟာညလိုက်တော့ကွာ
<laughs> มึงเก่งกันแค่ไหนกันเทียววะฮะ
ညလိုက် တော့ကွာ
โอ้อะไรวะเกมโคตรตึงเลย
အဲ့ဖြစ်နေ မယ်
มัน9 นาทีเองทุกคน
แต่สักคน
โอ้แตกหมดตี้เลย อะไรวะมึงโดนสองลุมสี่เหรอ คือ2-3 ตัวแม่งงดรู้แต่ลุมยิงตัวเดียวเว้ย แม่ MVP ถังแม่งเลยแล้วกันไปละอู้ ไม่ได้อะไรเลยคือผมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมรอบนี้ <laughs> ได้ยิงนิดนึง ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมครับรอบนี้ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม โอ้โหแต่งตัวซะหล่ออะไรวะเนี่ยไม่ได้อะไรเลย ลงอีกรอบนึงทำเวลาครับรอบนี้ ทำเวลาคือตายเร็วๆนะ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยมันก็แบบเหงา มันก็เหงา เหงาหงอยเศร้าส้อย อยากจะรู้ว่าถ้าแม่งในเกมมันมีปืนอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะสนุกน่าดูนะทุกคนเนาะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมมันน่าจะสนุกน่าดู ทำไมตอนแรกๆที่ผมมาเล่นมัน top form อย่างวะที่หนึ่ง part แรกมาเล่นก็ได้ที่หนึ่งอะ จำได้ อันกูไม่ได้อีกเลย แล้วกูอัดมากูก็ไม่เคยได้เลย เล่นแล้วก็ตายตายตายหายหมดแหละ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงไปวันถัดไปนะครับแล้วกันนะครับ เพราะว่า พวกผมจะใช้เวลาตัดคลิปอยู่นะครับตัดคลิปในโทรศัพท์ไม่ใช่เรื่องเล่น ไม่ใช่เรื่องเล่นต่อไป อะไรวะ ลงเลยครับเอาสิ ดูซิว่ามึงจะพากูไปรอดไหม กูอยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกมึงจะทำ เฮ้ย กูลงแม่งนี่แหละ ลงแม่งนี่แหละ ที่ผมบอกว่าหลุมที่ผมจะลงไง อุ้ยปากหลุมเลย เดี๋ยวบัก โอ้ ถึงแล้ว ค่อยลงค่อยๆลง ค่อยลง จอมเป็นไงล่ะ อุ้ยของใต้น้ำก็มีนี่หว่า มีอะไรมั่งเนี่ยช้อปปิ้งก่อน ข้างบนให้เปิดข้างบนยิงไปนะครับ โอ้ยของเยอะมั้ยนี่หว่า ของเยอะของเยอะเว้ย คนค่อยเพ่นพ่านแถวนี้ว่ะ แต่ถ้าผมตายนี่ก็คือ เลิกเลยนะรอบเนี้ย
يلا برا.
เงียบกริบอ้าวตายหมดแล้วเหรอคะ ถ้าผมไปตามพวกนั้นคงไม่รอดนะฮะ
Pernah.
เฮ้ยมีคน รอติดตามเราอยู่เว้ย มีคนรอเราอยู่มันคงแช่งให้เราตายเร็วๆอ่ะ ใช่ไหมล่ะพวกมึงอ่ะ กูรู้ นะพวกมึงอยากให้กูตาย วงอยู่ไหนวะอู้อยู่ในวง อยู่แถวนี้ก่อนแป๊บนึง เข้าไปฟาร์มข้างในก่อนนะ เผื่อฟาร์มไม่ดี อย่างนี้แหละ มีบางอย่างอยู่รอบนอกเรา ไม่อยากจะคิดเลย ลงตรงนี้ก็ไม่เลว บอกเลย ไม่แย่เลยอ่ะ โอเค โอ้ศูนย์หยาบอยู่เลยไม่มีสโคปอ่ะไปดูสโคปก่อน พวกมึงตายหาเอาออกกันหมดแล้ว เบื่อหน่ายใช่ไหมล่ะ ปล่อยมันยิงกันไปก่อน เราอยู่ในวงเราอุ่นใจแค่นั้นแหละ อยู่ในวงอุ่นใจนะครับ ไม่มีอะไรเลย โอ้ยยาน้ำไปด้วย ยาใหญ่ โอ้ พอได้อยู่นะครับ อุ้ยสโคปนี้มันสองอันเลยเหรอ เดี๋ยวแบ่งก่อน ช่างแม่งเลยกัน โอ้ เฮ้ยแบตจะหมดโอ้ตายละ ไม่เป็นไร เครื่องนี้ทนไหวอยู่ เครื่องใหม่ เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะ เงียบไป โอ้ยแม่งยิงกันอยู่ข้างบนแล้วทุกคน ลงไปอย่างวะ ยังอยู่ได้อยู่ ชอบแคมป์อะขี้ขาด อยู่บนหัวเรานี่เองครับทุกคน ผมจะแคมป์ ใส่แคมป์ก่อน ไม่มีอะไรมาขัดจังหวะการแคมป์เราได้แต่ปืนนี่แบบ ปืนบนหัวเราเลย ตายแน่วะเหี้ย ไม่เป็นไรกูลุยอะ เอาดิ มันต้องมีคนรอดอยู่แล้ว กูรู้สึกไม่อุ่นใจถ้ากูไม่ได้เคลียร์บนเขา ไม่เห็นบ้าอะไรเลยวะ ไหนวะ ไหนว่าคนอ่ะกูได้ยินเสียงปืนวะ บ้าเอ้ย กูเห็นรถละ ตึงว่ะ กลัวแล้ว กูตึง หลบก่อน จะปั๊ม stamina แล้วผมจะไปเอารถนะครับ แล้วก็บึ่งเข้าวงเลย เอาเยอะๆ เก็บไว้หนึ่งขวดสำรอง ไป สนใจบ้าแล้วกู ไปเร็ว เมื่อกี้ตกใจ เมื่อกี้แบบปุ้งตกใจ มีตกใจนิดหน่อย แต่พอคุมสถานการณ์ได้อยู่นะครับ ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้วครับ เฮ้ยเหลือ16คนแล้วอ่ะ แจ๋วไปเลย ทุกคนเห็นอะไรไหมใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมกำลังจะไปทำมันนั้นแหละ เตรียมตัวจำไง รอบนี้ถ้าเราตายกูก็ไม่เสียเปล่าแล้วเว้ย เพราะแบตเราก็จะหมดแล้วเนาะ ตรงไหนนะโอ้อยู่นู่นโอ้เดี๋ยว ไปเลยที่เขาเลยครับ เฮ้ย ไหนวะ ไหนวะเดี๋ยวกูดัมให้มึงโชว์เลย ดัมโชว์มึงเดี๋ยว ไปเลย ไปเลย นี่ชอบเล่นสนุก ไปละ หนีสิครับ เร่งความเร็วไปเลยโอ้โห ยิงกันหูดับอะงานนี้ โอเคไปมันยิงกันไป แล้วก็ไม่ลืมที่จะแวะเล่นนะครับ เข้าวงเลย คือแบบผมจะไปแคมป์ละ พวกมึงยังไม่เจริญจริงๆเลย แป๊บเดียวก็ตายโต เหลือ9 คนแล้วโอ้ มีสิทธิ์ได้ที่หนึ่ง ร้องอย่างกูนี่ก็ได้ที่หนึ่งได้นะ แคมป์เลยจ้ากู แล้วก็ไม่ลืมที่จะ ห้ามที่จะทิ้งรถนะครับ โอเคเบรกไว้ลงรถปั๊บ โอ้ ไม่มีการแคมป์ได้อย่างไร ตื่นเต้นนะซี่เมื่อกี้ ไหนดูสิ ตอนนี้อยู่ในวงแล้วโอ้9 คนสุดท้าย ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นดี เฮ้ย มีคนมาเว้ย พร้อมยัง พร้อมมากตอนนี้ <laughs> โอ้ยผมไม่ได้ที่สี่หรอกนะแต่ก็โอเค <laughs> ก็พอละ8 หรือ 18ละ ได้ของไว้ด้วยได้อะไรบ้างอ่ะ ไม่น้อยอ่ะไปแค่นี้ประมาณนี้ทุกคน แต่ดีสีก็เจ๋วแหววไปละ โคตรตึงจริงๆผมเป็นตั้งสมาธิสูงมากเล่นคนเดียวมันก็ เครียดมันก็ตึงไม่ธรรมดา โอเคประมาณนี้แหละ เฮ้ยผมจะเก็บชุดเอาไว้นะแบบ เอาไว้อัดรอบอื่นมั่งถ้ายังทันอยู่โอเคก็รอบนี้ part ที่4แล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดตามดูมาตลอดสำหรับ PUBG มือถือ part ที่4นะครับ สำหรับรายการคิวโก้ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ ติดตามและรับชมมาตลอดนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เรื่อยๆนะขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสำหรับรายการคิวโก้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย